มิตซูบิชิ ปาเจโร่นะครับ ปี 2009 นะครับลูกค้าเหลือกุญแจรีโมทฝังชิปลูกเดียวนะครับ มาทำเพิ่มนะครับ อันนี้ดอกเดิมลูกค้านะครับ รถมีชิปจะสตาร์ทติดอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกทำรีโมทมาเปล่าๆ ไม่ทำระบบ Immobilizer จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ลูกนี้เราโปรแกรมรีโมทแล้วก็โปรแกรมชิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของเราเป็นกรอบพับแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ โปรแกรมรีโมทฝังชิปนะครับก็ test รีโมทนะครับ นี่รีโมทที่โปรแกรมให้ลูกค้าครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทฝังชิปกับ ปาเจโร่ ปี 2009 ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำรีโมทรถยนต์เพิ่มนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้านกุญแจช่างคมศักดิ์นะครับ เบอร์โทร 0618295493 และเบอร์ 0636142532 นะครับ สวัสดีครับ